เท่งเผยรักแรก อึ้งเจอตัวจริงมาเอง พบรักปัจจุบันไม่มีเมียคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลย จำได้ทั้งชื่อนามสกุล วีรกรรมเมีย ตีนิ้วหัก เท่งเถิดเทิง เผยรักแรก เจอตัวจริงมาเอง พบรักปัจจุบันไม่มีเมียคนนี้ไม่มีอะไรเลย เท่งเถิดเทิงมาเล่าเรื่องความรักกับแจ็คชวนชื่นในรายการรถวิวา เผยถึงตอนมีแฟนคนแรกว่าตอนป.4 puppy love ถ้าคลิปนี้ถึงคนคนนี้วันนั้นเขาแค่10 ขวบ เขาอาจยังไม่คิดอะไรหรอก แต่เรา10 ขวบ เริ่มมีความรู้สึกกับเพศตรงข้าม ความรัก เขาชื่อสิริมาบุญครอบ เขาอยู่ชั้นล่าง เราอยู่ชั้นบน แล้วมีร่องเขียนจดหมายแล้วหย่อนไป ครูชั้นนั้นเอามาอ่าน ครูขึ้นมาที่ชั้นเราเลย คนไหนอยากเจอสิริมาบุญครอบ อายเลย จบป.4 มาเขาก็เรียนต่อ คนละโลกกันแล้ว จากนั้นก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าขอบคุณนะคะที่จำกันได้ เห็นพูดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้ว ทำเอาแฟนๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวจริงมาเองเลย